ในความรู้สึก จารึกในห้องหัวใจ ไปมีครอบครัวมีการงานไปตามวิธี คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย ไทยถามทุกสิ่ง เรื่องราวเก่าๆเหล่านั้น วันนี้เพื่อนเรา อายุมากขึ้นทุกปี ญากันไม่มีวันลืม
โอ้สุดยอดเลย
เงียบไปเลย
คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย ยิ่งห่างไกล ดีใจเมื่อได้เจอกัน ไทยถามทุกสุข เรื่องราวเก่าๆเหล่านั้น ย้อนความผูกพันรอยยิ้มนั้นยังจำได้ดี มิตรภาพของเราก็ให้คงมั่น ห่วงใจต่อกันสายสัมพันธ์นั้นยังเต็มที่ วันนี้เมื่อเรา อายุมากขึ้นทุกปี นับจากวันนี้สัญญากันไม่มีวันลืม นับจากวันนี้สัญญากัน เพื่อนกันตลอดไป
ขอบคุณครับสุดยอดยอดเยี่ยม เหลือเชื่อจริง
คนแต่งประพันธ์ได้ดีมาก
สุดยอดเลย ส่งมาให้เราสิ ส่งแตะกอนเคยมีสิ่งนี้มาให้ส่ง music ไว้เนี่ยวิดีโอแตะกอนเคยส่งมาให้หายไปแล้ว ที่เคยส่งสมัยนู้นน่ะจำได้
โอ้ใช่ส่งซ้ำอีกใช่ไหม
ส่งซ้ำ
ผมก็ส่งมาแล้ว
เข้าในไลน์ส่งเข้าในไลน์
ส่งในไลน์ทีนะที่ทำ music ไว้
ได้
เออจำได้นานมาก
ได้เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวมาแน่
มันเก่าเก่าเก่งเลยนะ
เอาละ เช่นกันเพื่อน
กัปตันจะร้องเพลงอ่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย ยิ่งจากมาไกล ดีใจเมื่อได้เจอกัน ไทยถามทุกสุข เรื่องราวเก่าๆเหล่านั้น ย้อนความผูกพันรอยยิ้มนั้น
ยังจำได้ดี มิตรภาพของเราขอให้คงมั่น ห่วงใยต่อกันสายสัมพันธ์นั้นยังเต็มที่ วันนี้เพื่อนเรา อายุมากขึ้นทุกปี นับจากวันนี้สัญญากันไม่มีวันลืม นับจากวันนี้สัญญากัน เพื่อนกันตลอดไป